ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมส์ฟูโซบอดินนะวันนี้ก็มานี่ฮะหว่านนาเจ้าของครับผมกับข้าวหอมมะลิร้อยห้าแล้วเพื่อนๆฮะ ก็เป็นของผมแปลงสุดท้ายแล้วนะผมไม่ได้มาเก็บคลิปป๋าเอ็นให้ดูเลยนะปีนี้พอดีว่าแกมาล่าด้วยฮะปีนี้มัวแต่ยุ่งงานที่เพชรบูรณ์ นี่ครับตอนนี้ก็เหลือของผมเจ้าสุดท้ายแล้วอันนี้เมื่อวานผมมาแปลไว้ ก็วันนี้เขาเอารถมาสองตัวนะมีเจ้าฟอร์ด กับคันที่ผมเคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนั้นกับเจ้ายันมานะอันนั้นก็เป็นรถป๋าเอ็นอีกคันฮะเอามาช่วยกัน คนขับกำลังตอนนี้กำลังปรับจานอยู่นะเพื่อนๆฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในฮะนี่ นี่ครับอันนี้เป็นจาน ก็เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะข้าวลงนาเท่าไหร่ฮะอันนี้ของผมลง ไร่ละสิบแปดโลนะเพื่อนฮะนี่ป๋าเอ็นเขาเปลี่ยนจานให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เลือกได้นะว่าจะข้าวหวานได้หมดครับข้าวปังข้าวหอมมะลิ เลือกอ่า ว่าจะเอาไร่ละกี่ถัง สั่งได้ครับ
เฮ้ยปิดดิ
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็เมื่อกี้เทข้าวลงไปแล้ว
โอ้โห ไอ้หนึ่งขึ้นตรงนี้เป็นกระจุกเลยเมื่อกี้มาถอนก้าไปดำเลย
เนี่ยกูตกกล้าไว้มึงโดยเฉพาะเลยละ
นี่ฮะเดี๋ยวไปฮะเดี๋ยวผมอันนี้ผมมาขับอีกคันนึงนะขับหกสี่ศูนย์ครับกำลัง จะคาดตามตูดป๋าเอ็นฮะเดี๋ยวให้แก หว่านล็อกนี้ก่อนนะเพื่อนๆฮะ อันนี้ผมก็ ทำที่หลังก็ทุกปีนะ ปกติปีกายผมว่านวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะ ปีนี้ก็เห็นเขาทำกันหมดแล้วฮะเหลือผมเจ้าสุดท้าย นี่ครับมาชมบรรยากาศทุ่งฮะเมื่อวานฝนตกวันหนึ่ง ดินก็อื่นๆชื้นๆหน่อย ไปครับเดี๋ยวไปชมป๋าเอ็นพร้อมกันแล้วเพื่อนๆฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ซื้อมากินเองหรือไง
อันไหนซื้อมากินเอง
จะได้ถ่ายข้ามร้อยไง
<laughs>
เดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อ
ข้าว ข้าวไอ้บัตรไม่น่าขึ้นเท่าไหร่
โอ้โห เรียบร้อย
ลูกน้องนี้ไม่ได้เรื่องแน่
เทข้างๆอย่าทิ้งปากลงไปลึกเออเทโรยอย่างเดียว เทโรยอย่างเดียว
เด็ก เด็กเทข้าวอย่างนี้ไม่ได้เรื่องว่าเปลืองเขาปลูกตายเลย
บ้าแล้วเนี่ยมันดีเนี่ย
พอ
เองรู้เปล่ามันหลอกตกก้าไว้เนี่ยมันจะได้
ไม่ต้องเติมมาก
<laughs>
มาเอาก้าเรา
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ หัวดีนี่หว่า
ตลาด
ไม่ต้องครับกล้าประนาคคน ได้สามถังก็หวานได้เลย
<laughs> นี่ครับเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามนะอันนี้ก็ของเป็นของอะไรนะได้เห็นช่างสมัยไง
เออ
สมัยนี่ฮะ แกก็ใช้มาหลายปีแล้วตัวนี้ก็ทนอยู่นะ
ยี่สิบปีมั้ง
ยี่สิบกว่าปียี่สิบปีแล้วฮะ ไปครับเดี๋ยวป๋าเอ็นแกจะ ไถล็อกนี้ก่อนนะเพื่อนๆฮะ รถแกก็ปรับแต่งอยู่เรื่อยนะเพื่อนๆฮะก็ยังอยู่สภาพคงเดิม โบยังจี๊ดจ๊าดอยู่นะ ต้องอยู่กับพื้นนาเลยนะเพื่อนฮะที่เขาจะวิ่งไวได้อะแฟงนี้ค่อนข้างเรียบหน่อยแต่ล็อกสองก็จะคุกคักคุกคัก ไปฮะเดี๋ยวผมขับเจ้าหกหกสี่ศูนย์ประกบให้ดูครับเพื่อนๆฮะไม่งั้นตามไม่ทันแน่รถป๋าเอ็น เดี๋ยวแกวอร์มก่อนร้อยแรกฮะ ดินก็ค่อนข้างซุยนะเพื่อนๆฮะอันนี้เป็นดินที่ผมถมขึ้นมาใหม่นะ ป๋าเอ็นแกก็จะเวียนฮะ ก็การหว่านอย่างนี้ก็คือประหยัดต้นทุนนะเพื่อนๆฮะอย่างที่ผมเคยคุยไป แล้วก็เรื่องประหยัดเรื่องพันธุ์ข้าวด้วยนะเพราะว่าการหว่านข้าวก็จะสม่ำเสมอนะ จะแม่นฮะ นี่ฮะ <laughs> สเต็ปเลี้ยวของแก <laughs> อย่างจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมครับ ก็คือถ้าตรงไหนที่มันไม่เรียบนะป๋าเอ็นแกก็จะแทงฮะจะเอาห่างเข้าแทงไว้แล้วก็ แกก็จะดูหน้างานเป็นหลักนะ อย่างมุมอย่างอะไรอย่างงี้ถ้าดินไม่เสมอแกก็พยายามที่จะไถแต่งให้นะเพื่อนนะ วันนี้บรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆ โอ้ยเว้นไว้นะเอ็น ต่อเสา <laughs> ไม่เป็นไรแล้วนะเอ็นปล่อยไว้ แต่วานเอา นี่ฮะ ก็คือลักษณะแกไถแกจะดึงดินเข้าไปนะเพื่อนฮะถ้าเนี่ยถ้าคะนาปีนได้แกก็จะเสยขึ้นไปเลยฮะ ฮะดูการเลี้ยวแกฮะ <laughs> เลี้ยวหักศอกอะไรเงี้ยฮะ จะถอยเก็บมุมทีนึงครับเพื่อนๆ <laughs> ตามไม่ทันนะเพื่อนๆฮะ แกไปไวนะรอยแรก อันนี้ดินผมก็จะซุยนะเพื่อนๆฮะตรงมุมนี้ แต่ผมจะให้เพื่อนๆดูเม็ดข้าวนี่นะนี่ฮะ ลงนี่ครับเมล็ดข้าว เห็นไหมไถกบไปในตัวนะเดี๋ยวผมขับรถคาดตามท้ายเลย วันนี้มาสองคันนะกับเจ้ายันมาอีกตัวนึงฮะ นี่นี่ก็เป็นรถเล็กแกเอามาช่วยงานกันครับมันจะได้ไว ตอนนี้ลงเวลาช่วงบ่ายโมงนะเพื่อนๆฮะเดี๋ยวผมจะมาสรุปคลิปนะ กาเนื้อนาของผมมันจริงๆตามโฉนดมันยี่สิบแปดไร่นะหักบ่อหักอะไรก็เหลือประมาณยี่สิบห้าไร่นะเพื่อนฮะ เดี๋ยวจะมาลองดูว่าจะเหลือจะใช้เวลาในการหว่านเนี่ย นานแค่ไหนเพื่อนๆนะ ไม่ต้องเติมเนี่ย สองรอบ ได้หรือ ก็คือเวลาเรามาไถแปรแล้วก็พยายามที่จะไถนะปรับพื้นให้เรียบนะเพื่อนๆฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอตอนหว่านก็จะไถ ตลบดินกลับหาคะนานะ <laughs> ก้าวเกียร์เดินหน้าก้าวเกียร์ถอยหลัง ก็รถเล็กก็เหมาะสำหรับแปลงเล็กๆนะเพื่อนฮะถ้ารถใหญ่ก็ ส่วนใหญ่แถวบ้านผมจะเป็นนาล็อกใหญ่นะก็จะไถมันๆแล้วก็จะเป็นพวกเท่าเจ้าฟอร์ดนี่นะ เพราะว่าจะเหมาะกับเนื้อนาที่ผืนใหญ่ๆเนี่ย ก็กระเพาะนึงก็ได้ประมาณสามรอบนะเพื่อนฮะที่ป๋าเอ็นก็ไถอยู่นะครับ <laughs>
หายเมื่อกี้ดีนะพี่แงะมาเจอพอดี
ทำไม
ไม่งั้นชนกันเลย
<laughs>
ถ้าข้าวไม่ขึ้นนะ นะ
เออถ้าข้าวไม่ขึ้นได้กระดังแน่ผมถ่ายลง ยูทูบ เนี่ย
อ้าวทำไมเป็นไรกันสองคันอ้าว
<laughs> เอ๊ะนี่ทำไมคนนี้เทข้าวเปลือกยังว่าที่เขาเปลือกเขาหมดไหวนี่เทหกหมด
สองเกียร์
เอาหนึ่งอะ
เอาเลย จุกอยู่เลยเนี่ยกินข้าวแล้วออกมา
แท็กซี่มีนะ
ถ้าเกงก็ลอกมาแล้วเนี่ย
แฟนก็ลอก
เออ
เพื่อนตอนนี้ก็ขณะนี้เวลาบ่ายสามนะ ป๋าเอ็นแกมาลงตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วเพื่อนๆฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ล็อกสุดท้ายนะใกล้จะเสร็จแล้ว เนี่ยล็อกนี้ผมแปะไอ้ผมด่าไว้อย่างเดียวนะไม่ได้แปะฮะ ก็ดินก็จะซุยดีฮะ ก็อย่าลืมนะครับใครถูกใจคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะกับช่องเจมส์ฟูโซ่บอดินนะเพื่อนๆฮะ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ขอฝากจบกับข้าวหอมมะลิกับป๋าเอ็นเช่นเคยฮะ อันนี้เป็นเจ้าผมเจ้าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆครับ นะ <laughs> ไงเพื่อนฮะสเต็ปการเลี้ยวป๋าเอ็นแก ซิ่งน่าดูนะ ก็ การขับแกก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ใครถูกใจฝีมือป๋าเอ็นก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยละกัน เดี๋ยวไว้แกมีผลงานที่ผมจะมาเก็บภาพเพื่อนๆได้ชมกันนะ ก็ถือว่าจัดจ้านเลยนะป๋าเอ็นนะฮะในย่านนี้ครับ ก็จบงานครับเหลืออีกสองสามร้อยนี่เองฮะเพื่อนๆครับวันนี้ ก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะการเนื้อนายี่สิบห้าไร่กับรถสองคันเนี่ย ใครถูกใจลืมกดไลค์ผมด้วยนะก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับเจ้าฟอร์ดหกพันหกของป๋าเอ็นด้วยเพื่อนฮะ ก็คลิปหน้านั้นเดี๋ยวผมจะมีอะไรเพื่อนๆได้ดูก็คอยกดติดตามชมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ